สวัสดีครับ ผม Youdsavee Muicharoen รหัส 5310060206 ครับ วันนี้ผมจะมาแสดงตัวอย่างการเขียนชิ้นส่วนอุปกรณ์จักรยานชิ้นต่อไปครับ ชิ้นนี้ก็คือ หัวต่อเบาะนะครับ อย่างแรกครับเราก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับ เข้าที่ New เลือก Part โอเค แล้วเราเข้าที่ Sketch ครับ สร้างวงกลมครับที่ด้านบนนะครับ ให้ R คือ 8 นะครับ จากนั้นเราทำการ ตัดส่วนด้านนี้ออกนะครับ ความกว้าง 5 ครับ อย่างแรกครับเราก็สร้างที่ Center Line ก่อน จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง point นะครับ ในระหว่างจุดนี้ไปจุดนี้นะครับ ให้เป็น x เท่ากับ 2.5 ครับ และด้านนี้นะครับ ให้เป็นลบ 2.5 ครับ แล้วก็ลากเส้นขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้ชนกับด้านบนนี้นะครับ หรือจะตัดไปเลยก็ได้นะครับ ใช้คำสั่งทิมครับ ส่วนนี้ออก จากนั้นก็ใช้คำสั่ง extrude ครับ ให้มัน ชิ้นงานใหญ่ขึ้นนะครับ เราไม่เอาส่วนนี้นะครับ สามารถ คลิกแล้วเปลี่ยนให้กลายเป็น center line ได้ครับ เลือกความหนาครับ นี่ครับตรงนี้ แล้วให้ความหนาเป็น 1 มิลลิเมตรนะครับ ความสูงคือ 14 มิลลิเมตร ผมก็กด ถูกนะครับ อันนี้ก็จะได้มาแล้วครับ ต่อไปครับ เราทำ ส่วนนี้นะครับ ทำการลากเส้นครับ มันจะลากหลายนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มุมตรงนี้ แล้วออกมาทางขวาครับ แล้วขึ้นเข้าไปชนกับด้านบนนะครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ ต่อไปใช้ command dimension ในการกำหนดขนาดนะครับ ส่วนด้านนี้ครับเราจะให้ความกว้างเท่ากับ 5 นะครับ ด้านข้างนี้เท่ากับ 15 นะครับ ก็จากนั้นก็ทำให้เป็น 3 มิตินะครับ เอาความหนาออกนะครับ เราจะเอาแต่ความสูงเดียวครับ ให้มีความสูงเท่ากันก็คือ 14 นะครับ ต่อไปเราทำการ ลบส่วนตรงนี้ครับ ให้เป็น ส่วนโค้งครับ ด้วยคำสั่ง fillet นะครับ นี่เราใช้ full raw fillet นะครับ คือการมันจะเฉลี่ยส่วนโค้งให้พอดีนะครับ เริ่มจาก นี่ครับ หน้าแรกครับ ให้กดด้านบนนะครับ ต่อไปหน้าที่2ครับ นี่คือ center ครับ กดตรงนี้นะครับ และหน้าสุดท้ายครับ หน้าที่3กดข้างล่างครับ ครับ นี่จะได้ส่วนโค้งเขาจะเฉลี่ยมาให้นะครับ จากนั้นก็กดถูกนะครับ ทำอีกข้างหนึ่งกันนะครับ งั้นเราทำการเจาะรูตรงนี้นะครับ ก็เข้าที่ Home Wizard นะครับ เลือกเจาะรู diameter 8 นะครับ ให้เจาะรูทะลุผ่านนะครับ ไปที่ position ที่ sketch นะครับ แล้วก็มาที่จุดหาจุดศูนย์กลางครับ คลิกถูกครับ นี่ก็จะได้รูมาครับ จากนั้นก็คือเก็บรายละเอียดโดยการใช้คำสั่ง fillet นะครับ ตรงนี้มีความหนา1เราควรจะใช้ความหนาอยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับ คลิกโอเคนะครับ ส่วนตรงนี้ส่วนมีความหนามากครับ เราใช้ ความหนาที่2นะครับ คลิกถูกนะครับ ครับเราจะได้มาแล้วครับ หัวต่อเบาะครับ ขอบคุณครับ